ความพยายามในการช่วยเหลือตัวประกันคนไทยวันนี้มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรยอมรับครับว่าได้ส่งทีมคณะทำงานเดินทางไปเจรจากับตัวแทนของกลุ่มฮามาสเพื่อให้ปล่อยตัวแรงงานไทยนะครับแล้วก็ย้ำด้วยว่าต้องทำทุกวิถีทางครับเพราะตอนนี้รอช้าไม่ได้ ผู้ใช้ Facebook ชื่อ ไซยิดสุไลมานฮูไซนีระบุภาพพร้อมกับข้อความครับลงวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาบอกว่าคณะเจรจาที่ถูกแต่งตั้งโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางถึงกรุงเตหะรานมีกำหนดการเริ่มเจรจาในเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นณสำนักงานใหญ่ผู้แทนฮามาสประจำกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ
ต่อมามีการโพสต์ข้อความรายงานความคืบหน้าถึงการเจรจาตัวแทนไทยกับฮามาสฉบับที่ 1 และอีก 4 ชั่วโมงต่อมาก็มีรายงานความคืบหน้าออกมาเป็นฉบับที่ 2 นะคะ ระบุว่าฝ่ายฮามาสให้สัญญากับตัวแทนฝ่ายไทยแล้วว่าจะปล่อยตัวแรงงานไทยทันทีที่มีการเคลื่อนย้ายตัวประกันได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ThaiPBS สอบถามเรื่องนี้ไปยังนายมุกสุไลมานเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรครับและได้รับการยืนยันว่านายไซยิดสุไลมานฮูไซนีผู้นำศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์แห่งประเทศไทยเดินทางไปเจรจาเพื่อช่วยเหลือตัวประกันจริงและคาดว่าจะต้องเจรจาหลังจากนี้อย่างน้อยอีก2 ครั้งครับ
ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่า โอกาสที่เขาจะยอมรับเนี่ยมีมาก แต่ว่าการเจรจายังไม่สิ้นสุดก็จะต้องอยู่อีก 2-3 วัน จะต้องพบกับอีกหลายๆฝ่ายนะแต่ทุกฝ่ายตอนนี้ก็ยอมรับอยู่แล้ว เราเห็น พ่อแม่ลูกเมียของผู้ที่จับเป็นเชลยร้องไห้ทุกวันผ่านสื่อผ่านอะไรนี่ เราก็มีความรู้สึกอะไร อดหูใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นการกระตุ้นให้เราที่ต้องช่วยกันอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราพยายามทำเท่าที่เราสามารถทำได้
ด้านนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุว่าตัวแทนกลุ่มฮามาสรับปากจะให้ทีมงานเข้าพบกับแกนนำระดับสูงของกลุ่มฮามาสครับเพื่อขอเจรจาปล่อยตัวคนไทย 18 คนโดยการเจรจาครั้งนี้จะไม่ซ้ำซ้อนกับการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลหรือกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพราะได้เจรจาในทางลับหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้นายกและรัฐบาลทราบทันทีแล้วก็ย้ำว่าการช่วยเหลือคนไทยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อความปลอดภัยรอช้าไม่ได้ขณะที่นายคัมภีร์ดิษฐากรโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าประธานสภาพยายามพูดคุยกับทุกฝ่ายครับเพื่อช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรให้ได้รับความปลอดภัยโดยเร็วที่สุดครับ